สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนว้าวดาราสาวดวงเฮงฟาดรางวัลเลขท้าย หกสิบสี่ ใบจุกๆนับว่าเป็นดาราคนดังที่ถูกลอตเตอรี่ถี่มากๆเรียกว่าทุกงวดก็ว่าได้สำหรับเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้โดยล่าสุดวันนี้ สอง พฤษภาคม หกห้า ก็ได้เผยผ่านอินสตาแกรมระบุว่าข้าพเจ้าเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ถูกลอตเตอรี่ศูนย์เก้าจำนวน หกสิบสี่ ใบโชคลาภนี้ข้าพเจ้าเชื่อเพราะกำลังสร้างพระแม่ธรณีที่เรานั้นกรวดน้ำทุกวันขอพึ่งบุญบารมีในการส่งบุญทุกๆวันพระแม่ธรณีรับรู้เนอลูกอิมขอกราบพระแม่ธรณีเจ้าขาที่ช่วยลูกสร้างถ้ำพญานาคทุกๆตระกูลกราบแฮชแท็กเสื้ออิมปู่ย่าพญานาคที่ลูกเพียรดีทุกวันกรวดน้ำทุกๆวันเสมอมาสาธุสาธุสาธุอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับสาวเฟี้ยวฟ้าวด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ